โอ้แกต้องลบเฟซของแกทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะแกไม่มีสิทธิ์มาประจานฉันแบบนี้นะเว้ย
พวกลูกหนี้นี่ก็เหมือนกันหมดเนาะ ตอนยืมแทบจะกราบเท้า แต่พอโดนทวงเข้าหน่อย ทำเป็นวีนแตก
เดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้นะถ้าแกมาทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้าฉันฟ้องแกกลับแน่
ฟ้องเลยจ้า ฉันพร้อมขึ้นศาลมากค่าทนายเท่าไหร่ฉันก็ยอม ฉันจะเอาแกเข้าคุก
โอ้คือ โอ้ย ฉันนี่บ้าไปแล้วจริงๆเลยไม่รู้เอาสมองส่วนไหนคิดเนี่ยจะมาฟ้องเพื่อนรักตัวเองอ่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะอู ฉันคือ ฉันขอค่อยๆผ่อนคืนได้ไหมอ่ะ นะขอร้องนะ
แกต้องคืนเงินฉันทีเดียวทั้งก้อน1.2 ล้าน
1.2 ล้านเงินตั้งเป็นล้านอ่ะใครจะมีปัญญาไปคืนแกได้ฮะ
แกก็ไปขออเล็กสิคนที่เอาเงินฟาดหัวแกไง
โอ้ ฉันขอร้องเถอะนะ เห็นกับมิตรภาพที่เราเคยมีต่อกันน่ะ แกเห็นใจฉันได้ไหมอ่ะ ฉันขอร้องแหละ
ไอ้ก้อย แกไม่ใช่เพื่อนฉัน
แกรู้ไหม ว่าที่ฉันหักหลังแกเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเงินอย่างเดียวนะเว้ย แกจำได้ไหมเราเจอกันครั้งแรกที่งานรับน้องมหาวิทยาลัย ฉันโคตรถูกชะตากับแกเลยแกดูเป็นคนตรงๆดูเป็นคนจริงใจดี แต่ว่าข้อเสียของแกคืออะไรรู้ไหม แกมันชอบข่มฉันไง แกมันชอบอวดรู้อวดฉลาดสอนฉันสอนนู่นสอนนี่ทำอย่างกับฉันเป็นคนโง่อย่างนั้นแหละ แกรู้ไหม ว่าตอนที่แกลาออกจากงาน ฉันโคตรสะใจ
ที่ฉันคอยเตือนแก เรื่องงานเรื่องเรียน เพราะว่าฉันหวังดีกับแกนะเว้ย แต่ถ้าวิธีของฉันมันทำให้แกรู้สึกแย่ ฉันก็ขอโทษแล้วกัน
จริงๆฉันก็เคยรักแกนะเว้ย รักมากด้วย แต่ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วอะ มันเอากลับคืนมาไม่ได้
ไอ้ก้อย แกอย่าลืมคืนเงินฉันล่ะ
เธอรู้อย่างนี้ฉัน คงไม่ใช่อารมณ์ทำร้ายเธอ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ